ใหญ่แล้วนะครับ ปิดเบรกกันที่
ที่สายห้างแข้งเหรอ
หืม
สายห้างแข้ง
ปิดเบรกเลยเดี๋ยวตามมา โอเค
อันนั้นตามมากัน
เร็ว อุ้ยตอง
โดนแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วนะครับของใหญ่นะครับ เออเข้ารูปไหมตองเก่าไหมอ่ะ
เก๋าเก๋า
หัด หัดดิตี้ อย่าอย่าไม่ต้องรังไม่ต้องไม่ต้องนี่ไม่ต้องนี่ไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมปะเดี๋ยวตัดเกลืองไง ใหญ่ตรงใหญ่นั่นน่ะ
เดี๋ยววิ่งอยู่เลยเดียวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับพืดพืดพืดอยู่นี่
เก่าเก่าเก่า อืม หยาบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเรือไปให้ เดี๋ยวมันก็ออกจากรูเองมันเนี่ย
คิดว่าหลงพี่เลยรวด
ขึ้นไหม
สายอ่านงัดว่ะ
ฮะ
ก็สายอ่านงัด
ไม่ต้องงัดไม่ต้องงัดมั้งเพื่อคาดเลยเด้อ ผมมันรุดตึงแคบงัดเลยเด้อ นี่ ปลาอะไรนะครับเมื่อกี้น่าจะเก๋าใหญ่นะครับ หมายแรกกับหน้าตองนะครับวันนี้ เข้ารู
ก็รู้
ปล่อยย้อนเลยที่มันออกไหม เออ ปล่อยย้อนเลย ออกมาถ้ามันออกคือแคบงัดเลยนะ เออย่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 อเลยไอ้จ่าตองเอ้ยน้อยนั่นน่ะวิ่งมานั่นน่ะ
วิ่งเปล่าวิ่งไล่เลยเว้ย
โอ้
วิ่งจากทางนี้มาว่าทางนี้แล้วซึ่งมาก้าวอีก
โอ้
ว่าลุดไปแล้ว
ฮะ
ว่ามันลุดไปแล้ว
ไม่นายรูด เข้ารูนี่ อย่างดึบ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 ลงไหม
แต่เวลาเพิ่มมา
ไม่ปื้อ รุนไหม ขาดเด้
ครับ
อย่าเอ้ยตอง โอ้ยหินเก่าเนย ครับผมเสียดายนะครับ นะครับน่าจะจะมีโตฟี่นะครับเก่าใหญ่นะครับนี่นี่แหละซ้าย นี่นะครับสาย เป็นคุยนะครับ
เป็นคุยมันแรกครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใหม่นะครับเข้าใหม่ลุ้นกันต่อนะครับ
อายุด้วย ต่อมา
ตมะย้อย
ไม่จ่าย
ไปเลย
ไปได้ก็เก้า
โอ้ยฮักอ่านกันอย่าเวลเอาโอ้ยโม่งโม่งเสียด เดี๋ยวบีตาเอามานี่ระวังฮักระวังฮักอย่ายกรุ่งเลยจับใต้ก็ได้
อ้าว
อืมป้อนระวังฮัก เขาหมานอยู่คนเดียวนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็โล
นี่โชยโชยโชย อ่า
เสียครับเสีย
นี่นะครับประเสียดประเสียด เมื่อกี้ปลาเก๋าปล่อยนะครับ
อย่าแรงที่เจ็บใจ
เนื้อไม่ดีนะครับ ต้องบอกเนื้อไม่ดีนะครับปลาเก๋าปล่อยนะครับ
เก่าใหญ่ เก่าใหญ่กันลาว
เออ
ไม่รู้นักนัก
โดนหนักๆน่าจะกาว อัลลมา
อู้ชวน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 หืม
เห็นไหม ทวนขึ้นน้ำเยอะ
ชวนขึ้นน้ำตายแล้วอ๋อ
ไอ้นี่แล้ว
โอ้ตุ๊กแกตัวนั้นนะ
อืม เอาไหม ปล่อยหรือเปล่า
ก็ช่วยดีเดี๋ยววะ
ไม่รู้แต่ตุ๊กแกนี่
แต่ว่าตุ๊กแกแมวว่าช่วย
เออ
ติดตั้งกี่กำมาบ้องตัวนะ
สิบแปดนี่
แปดนะ
สิบแปดกับยี่สิบเจ็ดปีตั้ง
ตัวอะไร
โดนโดนโดน อู้อู้อู้ อู้ อู้ เต็มกาวเต็มคำ
สั่งซื้อตาเบ็ดได้นะครับ
เต็มปากเต็มคำ
ปลาไอ้ญี่ปุ่นนี่มันกินกับไอ้นี่
อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้คนนะ
อ๋อ
อืมแต่นี่โอนให้เร็วลุง
ไอ้ตองกัดไอ้ตอง เกาเหลา เกามากิ้งนี่
ปลาหินเลย
อันละมา
โอ้ตุ๊กแกละ
ตึกแกตัวไปเลย เชื่อมาแล้ว ตุ๊กแกไม่เอา
เด็ดกอด
ตกปลาจ้ะ บางทีก็ตกเป็ดจ้ะ
เที่ยงตบมือเอวๆเลยเจ้าเจ้าได้ปลา <laughs> เห็นได้ปลาตบมือเลย
ดูนดูนปลาอะไรไม่รู้ ลูกปลาแล้ว
กอด อ่าเด็ดกอดจริง
โอ้ ธรรมะลาว โอ้จัวจังตง
เด็ดเด็ดกี่กอดจังวะ
ไม่ถ่ายเป็นรูทถ่ายเป็นเล็กไอ้ตัวเออเนี่ยนะ นั่นไงตรง
อะไรวะ ไอ้โถง่าย
เล็กๆตรงนี้นะธรรมะ
เด็ดแดง โดนแล้วนะครับโดนแล้ว
โดน โดนนะครับโดนฝนก็มา ตักเล่นก่อนนะ โอ้ย
หางแข็งหางแข็ง
โอเค
เอาหน้าตามมากันเลยเดียว
เออ
เป็นตัวดีเลย
ครับ เอาตายมา เอาดัก โอเค จับทู่มาเลยไปอยู่ทุ่ง
ลูกจังเลย โอ้เช็คไตนิ้วเลยที่ อยู่ได้ไหม
เออ
ได้ยืนมายืนมาดังนั่น
ใหญ่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเก็บปะ
ปลาอะไรนะครับ
มันลอยขึ้นมาแล้วไหม
ลอยเลย ปลาอะไรนะครับปลาอะไรนะครับ ตักดิ ปลาร้อยห่างแข้งเหรอ
เปลี่ยนปั๊ม ห่างแข้ง
โอ้เจ็ดมือห่างแข้งเลย
วิ่งแกตาย
วิ่งแค่เลี้ยว
ห่างแข็งแต่วิ่งแค่ตาย
โอ้ ห่างแข็งอีกแล้ว
ห่างแข้งกินที่ร่มนะวันนี้
อืม
เอาอ่ะจะ ห่างแข้งแต่ว่าย่อยเนาะ
โคตรห่างแข็ง ไม่เชื่ออยู่ นึกว่าม่วงแล้วโน่แล้ว
อืมเพราะว่าคิดว่ามุงมั้ย
ขึ้นเชื่อแล้ว
วิ่งแกตายอย่างก็
แล้วยี่ที่บ้านไม่มีเหรออันถุงมึกอัน
จงมึงอะ
เออผมใจถุงมึกอยู่ ถุงมึกยี่สิบเจ็ด
เจ้าอะ
โอ้โห เดี๋ยวเราขึ้นมา ติดติด ใหญ่ลงเนี่ย ปิดเบรกกี่
มีแต่ห้างแข้งเหรอ
หืม
มีแต่ห้างแข้งเหรอ
ปิดเบรกเลยเดี๋ยวตามมา
เดี๋ยวพี่
หยุดไหม
ได้เลยได้เลย มาจากการ ตัวห้างแข้งบัดวัวปิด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 เต็มนิดนึง
อืม
บัดวัวปิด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 
มาหนังแข้งนะบัดวะ
ไม่เสียไม่แข้งเหรอ
แต่ว่าเด็กปล่อยเอานะ
ไปเอาหน้ากลัวจังว่าเลย
อืม
เกี่ยวห้าง
อุ้ยเกมบ้างเกมบ้างตัก ตักตักเลยนี่เอาเอา เกมบ้างตัก
โอ้ย
เออ
เกี่ยวห้าง
เกี่ยวห้างว่ะใจวิ่งโอเคแล้ว
แหมที่เขาตรงนิ้ว มีพื้นไม้เรือลำนี้
ไม่มีมีไม่แต่เลย อืม
มันเลยว่าใจมันปุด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 นะ ผมไปนั่ง มันมาถึงผืนใหญ่นี่แล้ว
ดันตรงแบงนะ ว่าได้ถ้าจังหวะเล็กวิ่งโอเคตาย
ห้าม เป็นป่าเวียนแล้วไม่ใช่เลย โอเค
ดู ฮะ ว่าพอเดี๋ยวบอกว่าคำเราไปพูกเราไปพูกรอเดี๋ยวเจ้า
ได้ปีพวกนี้
ฮะ
ได้ปีเหลือจากนี้
มึงรับชาได้จะเบื่อเยอะ
ได้ได้
ไปขึ้นมา ห่างเค้งนึกว่าเกียง
นั่งเต้น
นึกว่าแก้มบาง
ยกเลย
เออ
อุ้ย เปิดด้วยแต่ว่า
อืม
ว้าวต้นไทรนี่ก็ใช้ไม่เป็นนะ อยู่กลางเลวันนี้ถ้าไม่มืดพ้นนั้น ตกได้เลย
อืม
อย่างว่าเพื่อนที่เจ็ดแต่ว่าไม่มืดพ้นนะ ไอ้ลัง ตะหมา โอ้ย
อะไร
ตะหมา ลิ้นจุกปากเลยพวกมัด
ตังไม่ตัง อืมไม่ได้โทษนะ
เอาลิ้นจุกปากเลย
ไอ้เด็กกระตุ้งนี่ตามมาเออวะ
กัดทุ่งมันโอ้ไม่ทุ่งติดหน้าดินเลยเดี๋ยว
อ๋อ ให้ไปเลยเลยลงมาเลย
เออ อืม
เออลุย
อืม ปลาอุ้ยปลาอุ้ย
จริง ไอ้เรื่องว่าไม่ต้องตกก็กินเหรอนั่น
ติดใจไล่หรอวะกินเร็วแมน กินจริง
ไอ้ของเรานี่ซับไปเถอะ ซับไอ้มือห้าง
เราเล่นเรื่อยๆตัวเมื่อกี้หลุด โอ้บาดเรือ
แน่นอนจริงเหรอ กินเลวบอกได้กันแล้วดู
<laughs> ไม่ต้องตัก บอกได้กันพวกมันหัวปลากินไหม
แน่นอนจริง อืมปนเลยละ จะไปตั้งไหมไปตั้งไหม ป้านจริงไอ้เบานี่ กินเลยว่าตึงซับบับมันกินเลยนะ อ๋อ มันได้
ไม่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันกินอยู่กินตอนปล่อย
มันได้การจริงเว้ย
จังหวะสุดท้าย
ไร
อ่าใช่ ใช่มันข้าวไอ้นี่
ผมบอกว่าเชื่อมาแล้วเอาเลยลูกพี่เรา
ใช่มันข้าวเหรอ วิ่งเอาไปที่วิ่งเอาไปให้คนในนี้
ไปเลย
ไม่ ที่ใช่
อ๋อไปมันยุ
ครับ
พอ
วิ่งนี่ผัว
<laughs> เราวิ่งปลื้อเราขึ้นก่อนดิ
วิ่งมา
เอ้ยเกมบางมากอ่ะ
โอ้
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนก่อนทำไอ้นั่น
อีบนแล้วนี่ไม่ยอมบน
พอบอกว่าขึ้นชิวอะไรปั๊บกินนันตีก็มันน้อยจริงเลย
เอาปลาขึ้นก้อนเลยเอาเอาปลาขึ้นก้อนก็ได้
เออปลาขึ้นก่อนนี่
เตรียมบางเลยอะได้ เป็นหนึ่งหนึ่ง
นั้นเดี๋ยวกว่าตีทิ้งก็ได้
อ่าโอเค
แข็งเหรอ แข็งเป็นชอบ แน่นอนจริง บอกว่าป้าขอเอาขึ้นเชือเลยเอาปั๊บเดียว
ไม่แรงเลยเอาปลายังไงปลาไม่มันวิ่งอยู่เลย <laughs> วิ่งไม่รอดแล้ว
นี่บอกกูไม่ไปแล้วทั้งหมด
ขนาดขึ้นมามันยังยังไม่ดิ้นเลย ไอ้มีนมั้ง
มัน ครับโอเคนะครับทริปนี้นะครับกับ โปรตองนะครับ กับการเป็นไตนะครับ ให้โปรตองตกปลานะครับบอกเลยนะครับ มันไม่ง่ายนะครับผมเป็นไตนะครับ เข้าไม้ ครับผม โอ้โหกินนะครับกินขากล้องพอดีนะครับ นี่นะครับ รอเวลา เข้าฟังนะครับ
รอเวลาเข้าฝั่งน้ำแห้งครับ
นะครับ ดู ติดแห้งนะครับ แคโรนะตองนะครับโอ้โหกินไมโครนะ
ที่ไม่กลัวกันแล้ว
นี่นะครับ กินไมโครจิกนะครับหน้าตองตีแคโรพ่วงไมโครจิกนะครับ
โอ้ย ติดค้างครับ
<laughs> ครับผม สำหรับทริปนี้ก็พอมีผลงานอยู่บ้างนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับ ครับก็เป็นไตมันไม่ง่ายจริงๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองนะครับผม นะครับเป็นไตดูนะครับบอกเลยมันครับ มันเป็นงานที่แบบต้องพึ่งประสบการณ์ล้วนๆนะครับผมวันนี้นะครับไปกับ ไตที่ผมไปประจำนะครับแล้วก็ผมเป็นคนปาเรือของผมไปเองนะครับผมครับผม ไตที่เราไปกันบ่อยๆนะครับได้ปลาเยอะนะครับแต่เรา นะครับได้มีกี่ตัวนะครับผมลอยไม่ตรงร่องสักครั้งนะครับ
แนะนำว่าเสียตังค์ดีกว่า
ครับผมเหมือนที่น้าต๋องบอกครับผมแนะนำเลยนะครับ ครับผมเหมาเรือไปดีกว่านะครับผม
ดีกว่า
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ครับผม
ได้แค่นี้แหละครับ
ครับอ่าเหมือนที่เห็นในคลิปนะครับผลงานน้อยนะครับแต่ก็ยังมีนะครับผมครับแล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผมครับทริปนี้ก็ ครับผมลาไปก่อนนะครับผม ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ